โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยกันวันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily นะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพอดีคลิปก่อนผมลงเป็นกิจกรรมรีวิวกิจกรรมใหม่ใช่ไหมครับแล้วคราวนี้เนี่ยมีเพื่อนๆมาบอกว่ากิจกรรมเปิดกาชาเนี่ยหรือว่าเปิดสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันมาอยู่นะครับผมก็เลยแบบเฮ้ยมันมาด้วยเหรอเพราะว่าครั้งก่อนผมรีวิวไปเนี่ยมันเหมือนจะไม่มีใช่ไหมผมก็เลยมาไล่ดูใหม่นะครับปรากฏว่ามันมาครับผมลืมดูตรงนี้หลักๆกิจกรรมนี้ครับคือเราเปิดกาชาครบ400 ครั้งนะจะได้ของรางวัลประมาณนี้ซึ่งสามารถเล่นได้สูงสุด5 ครั้งเมื่อเราเล่นครบแล้วนะครับมันจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งโผล่ขึ้นมาซึ่งหลักๆเราต้องเปิดกาชาครบประมาณ 2,000 ครั้งแล้วตัวกาชาที่ผมมีประมาณ 1,844 ซึ่งน่าจะครบแน่นอนครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าของผมเนี่ยเหลือเก็บคอลเลกชันอีกแป๊บเดียวครับก็จะได้ใบกาชาเพิ่มมาแล้วอีก200ใบ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยยังไงก็คุ้มครับแต่ว่าพอผมครบ 2,000 ใบแล้วใช่ไหมผมเปิดครบ 2,000 ใบเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดตัวของตัวนี้ต่อนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมหีบต่อเลยเพราะว่าถ้าเราเปิดครบแล้วเนี่ยนะครับนะครบกิจกรรมที่เขากำหนดแล้วเนี่ยมันจะได้ในส่วนตัวของแบบว่าไอ้มีอีกกิจกรรมหนึ่งซ้อนขึ้นมานั่นเองนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเปิดกาชาแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับผมนึกว่ามันยังไม่มาขออภัยด้วยนะรีวิวพลาดไปนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาแบบว่า คอมเมนต์นะครับบอกกล่าวกันว่าเอ้ยมันมาอยู่นะคุณภูมิอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดกาชานี้นะครับกาชานี้เนี่ยมันไม่นับนะเผื่อใครไม่รู้มันไม่นับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยผมมีประมาณ200กว่าใบนะครับ220ใบมั้งเปิดไปเลยครับ ไม่แน่ใจว่ามีโอกาสได้ตัวละครตัวใหม่หรือเปล่านะ นะครับ เนี่ยเห็นไหมสังเกตครับกิจกรรมจำกัดเวลาคือเปิดกาชาไปเนี่ยไม่นับครับไม่นับของฟรีนับเฉพาะกาชาที่เราเปิดตรงนี้เท่านั้นเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะมีตัวละครใหม่หรือเปล่าไม่มีครับอันนี้เป็นตัวแบทแมนครับโอเค เราได้มาประมาณนี้นะ โอเคได้เยอะอยู่นะครับเนาะแต่ว่าตัวละครใหม่เนี่ยยังไม่มาเลยเห็นไหมนะครับแสดงว่าเราต้องไปเปิดกาชาตัวนี้เท่านั้นนะครับเนาะก็หลักๆเดี๋ยวเราไปเปิดเลยแล้วกันนะครับทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราเหมาไปหมดเลยนะครับให้มันครบ4แล้วครั้งเนี่ยได้ตัวใหม่แพนด้าเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ตึงสุดในตอนนี้แล้วนะครับ มาแล้วราชินีน้ำแข็งนะครับ คลีโอครับมาจูกันเหลียงครับผมจะเปิดรัวๆเลยแล้วกันนะเอาให้มันครบ400ครั้งแล้วไปรับใบกาชาต่อนะครับ มาแล้วตัวนี้ก็ดีครับตัวสุนัขหญิงหยางเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมมองว่าเล่นแบบว่าเอ้ยอันนี้ก็ดีครับเล่นแบบว่าเป็นตัวซับเพราะว่ามันจะบวกขีดจำกัด damage สูงสุด 10% เลยนะครับคือโคตรโหดเหมือนกันเอามายืนเฉยๆก็คือเก่งแล้วนะครับ สุนัขเลื่อยตีบอสโหดครับ ครบหรือยัง400หรือยัง มาอันนี้ก็เป็นตัวซับครับตัวใหม่ครบแล้วนะ โอเคผมไปรับของก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้จริงเราสามารถเปิดทีเดียวรวดเดียวได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราเปิดไปทีละขั้นดีกว่านะครับอันนี้ก็เปิดกาชาครบแล้วนะครับ ประมาณนี้เราก็จัดต่อครับ เรายังไม่ได้ตัวอะไรอีกอะเหมือนยังไม่ได้ครบปะวะ ยังไม่แน่ใจนะ ครบหรือยังอะมันมีตัวใหม่6ตัวนะ เดี๋ยวเปิดรัวๆเลยครับจะได้แบบไม่ต้องมานั่งดูทีละตัวเดี๋ยวไปดูทีเดียวว่าเราได้อะไรบ้างนะครับตอนมันขึ้น400ครั้งนะ400ครั้งครับไปรับของมาใหม่นะครับน่าจะพอแหละนะครับ รับไปปุ๊บเข้ามาปุ๊บเข้ามานะครับโอเคเปิดกาชาต่อครับอันนี้เป็นรอบที่3แล้วใส่มาครับ รัวๆแสดงว่าผมน่าจะได้ตัวละครใหม่ครบทุกตัวแล้วนะครับตัวละครที่ผมเล็งๆไว้เนี่ยว่าจะเล่นด้วยเนี่ยมีแพนด้าเป็นตัวละครที่ตี True Damage ไม่สนใจพลังป้องกันแบบตีแบบแรงเข้าเลือดตามพลังชีวิตเลยนะครับเป็นสายแท้งที่ติดบล็อกแล้วฟื้นฟูเลือดตัวเองได้ด้วย ผมอยากได้มาใช้เหมือนกันนะ โอเคเปิดรับไปครับหมดแล้วนะครับหมดแล้วเปิดกาชาครบแล้วนะครับแล้วก็ ตัวนี้เราเหลืออีกนะครับเราเหลืออีกก็กดไปเหลืออีก2รอบนะฮะเหลืออีก2รอบก็คืออีก800ครั้งนะครับ กดไปครับกดไปเลยกดไปกดไปกดไป รัวๆนะครับแต่ว่าตัวละครที่อยากได้ที่สุดคือฮาร์ลีควินอยู่ดีนะครับผมมองว่าฮาร์ลีควินตัวของลิงเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวแบบว่า พวกลูฟี่เนี่ยก็ยังเป็นตัวแบกอยู่ดีนะเพราะว่าตัวละครที่เข้ามาเนี่ยเหมือนมันเป็นตัว support อ่ะมันไม่ใช่ตัว damage แบกทีมเลยครับ โอเคได้รับเพิ่มแล้วนะครับโอเคทีละ6นะครับแล้วก็ ตอนนี้ เปิดอีก400ครั้งพอดีครับครบอุ้ย กด ลูฟี่มาครับเดี๋ยวติ๊กข้ามไปเลยครับ อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับนะ 2,000 ครั้งแล้วนะเดี๋ยวเราจะพอกับการเปิดกาชา 2,000 ครั้งแต่ว่าเราจะไปเอาเปิดหีบครับ เปิดหีบต่อเรากดรัวเลยรัวกว่านี้เลยนะครับ ครบ400ครั้งครับนี่นะเราได้เปิดกิจกรรมใหม่แล้วนะครับนี่ตัวนี้รับมาก่อน ผมซื้อของเล่นอัพเป็น5ดาวได้แล้วแล้วก็กิจกรรมนี้ครับมันจะให้เราเลือกเปิดกาชาอีก100ครั้งนะครับเป็นจำนวนเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจตัวนี้เป็นคูปอง 25,000 คูปองได้แค่2ครั้งแต่ว่ากิจกรรมเปิดหีบครับ 2,000 แต้มได้สูงสุด12ครั้งเราต้องใช้แต้มกล่องเนี่ยประมาณ 24,000 อันเนี้ยนะครับมันเปิดได้12ครั้งเลยนะเราจะได้ของพวกเนี้ย12ครั้งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่ากาชาเนี่ยผมหมดแล้วผมจะเอาไปเปิดหีบเพราะว่าหีบเนี่ยได้ของดีครับเห็นไหม 2,000 แต้ม12 ครั้งรวมไปทั้งหมด 24,000 แต้มนั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวมาเก็บของรางวัลอย่างอื่นต่อหน่อยนะครับมีอะไรอีกเพิ่มไหม อันนี้ โอเคอันนี้ อ่ะผมได้แต้มมาเยอะอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดตัวของหีบต่อนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูของทีเดียวเลยหลักๆเนี่ยหีบที่ อยากเปิดเนี่ยก็จะเป็นหีบตัวนี้หีบกระดูกนะครับเปิดตัวนี้ก่อนเลยเพราะว่าสีม่วงเนี่ยโอกาสออกฮีโร่แดง 4% ก็จริงแต่ว่าผมเนี่ยได้ตัวละครแดงจากหีบนี้เยอะมากครับบอกเลยว่าได้ตัวละครแดงจากหีบนี้เยอะมากเนี่ยนะ รัวๆครับ ผมได้แบบได้บ่อยมากตัวแดงเนี่ยเห็นไหมสังเกตมันจะมีตัวแดงบ่อยมากครับโอกาสออก 4% แต่แบบออกเยอะกว่ากาชาตัวเนี้ย อันนี้คือ 4,000 แต้มครับกดไปเนี่ยได้มาประมาณนี้กดต่อครับ กิจกรรมหีบนี่คือคุ้มสุดเลยครับเล่นยังไงก็คุ้ม รอบต่อไปเนี่ยจะเป็นกิจกรรมหีบอันนี้คือกดไปครับ ครั้งหนึ่งเนี่ย500แต้มครับกดไปเลย กดไปเลย จูกัดเหลียงครับปึ๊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 บเดี๋ยวค่อยไปดูครับว่ามันได้ครบ 24,000 แต้มหรือยัง 8,000 แต้มแล้วนะครับ ปึ๊บเข้ามา ปึ๊บเข้ามาครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวตอนนี้ผมไปดูก่อนว่าผมเก็บได้กี่แต้มแล้ว 16,000แล้วเห็นไหม 16,000แล้วครับเนี่ยกิจกรรมหีบเนี่ยผมเลยคิดว่ามันคุ้มสุดแล้วในการกดนะครับดูดิกดมาแต่ละทีเนี่ยจากตอนแรกเรากดไป200ใช่ไหมได้คืนมา90ครับคือแบบโคตรจะอภิมหาคุ้มตอนนี้ 16,000ใช่ไหม เราต้องหาอีกประมาณเท่าไหร่นะ 16,000 16,000ประมาณ 8,000 แต้มปะใช่ไหมประมาณ 8,000 แต้มครับเดี๋ยว อันนี้ 10,000 แต้ม กดแต่กระดูกก่อนครับกดแต่กระดูกก่อน ผมขอไปดูก่อน 3,000 ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องคำนวณดีๆครับอันนี้อีกประมาณ3,000 แต้มครับอีกประมาณ 3,000 แต้มเราสามารถสแต็กทีเดียวแล้วก็กดได้นะครับ อันนี้500ใช่ไหมเราต้องกด6ครั้งครับ 1 2 3 4 5 6น่าจะยังไม่ครบนะแต่ไม่เป็นไรครับ นะเหลืออีก500แต้มครับเหลืออีก500แต้ม ประมาณนี้ก็กดปุ๊บเข้ามานี่นะครับแล้วก็อันนี้ ก็ อันนี้ได้200แต้มนะกดไปครับ ประมาณนี้ครับเห็นไหม เนี่ยตอนแรกเรากดไปเนี่ยเรามี200เราได้คืนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกล่องเนี้ยนะครับ74กล่องเนี่ยเราจะได้ในส่วนตัวของแบบว่านี่ฮะ2,000ไอ้24,500แต้มครับอันที่จริงมันใช้แค่ 24,000 แต้มนะแต่ว่าเรากดครับปึ๊บได้ของทีเดียวครับ12ชิ้นเลยนะครับได้นี้360ได้นี้200ไออีก24ใช่ไหมได้เนี้ยอีกประมาณ180นะครับได้กล่องมาอีก100อ่ะ20อ่ะนะครับ120เนี่ยก็ตกกล่องหนึ่ง10แต้มก็ประมาณ 1,200 แต้มนะครับเนี่ยครบแล้วเห็นไหมเนี่ยเราครบแล้วนะครับก็ไม่ต้องเปิดต่อแล้วเพราะว่ามันครบหมดแล้วนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยครับครบเลยทีเดียวเลย12อันแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเนี่ยได้ทั้งหีบได้ทั้งเปิดกาชาครับ โคตรสุดครับกิจกรรม2อันนี้คุ้มมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวกดตัวนี้ต่อครับ 2,000 ชิ้นนะขอย้ำนะครับสุ่มเศษตัวละคร 2,000 ชิ้นครับฮาร์ลีควินผมได้เท่าไหร่ ฮาร์ลีควินได้140นะ เอ้ยถือว่าเยอะอยู่ตัวอื่นก็ได้150ถือว่าเยอะอยู่ครับนี่เห็นไหมมันมีตัวละครใหม่มาเพิ่มด้วยไงนะครับแล้วก็อันนี้กดไปนะครับ แล้วผมจะเลือกเนี่ยอีก700ชิ้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปอัดให้ฮาร์ลีควินให้มันหมดเลยนะครับประมาณนี้นะ เป็นไงสุดครับบอกเลยเนี่ยอัพดาวต่อ โอเคปลดล็อกก่อนนะครับแล้วก็คราวนี้เราไปอัพดาวครับเดี๋ยวมาดูนะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับลิงเนี่ยอัพมา2ดาวเลยครับ จาก3ดาวมีกรอบเนี่ยเป็น5ดาวมีกรอบเลยครับ อันนี้ก็5ดาวมีกรอบแล้ว เนี่ยเกือบดาวส้มมีกรอบเลยครับอีกนิดเดียวนะลูฟี่ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปอัดให้ตัวของโอ้โหกังฟูนี่4ดาวมีกรอบนะ ผมจะเอาไปอัดให้ฮาร์ลีควินอย่างเดียวนะครับฮาร์ลีควินคือตัวแบกผมนะ แล้วก็คราวนี้เราจะได้ตัวความสำเร็จคอลเลกชันเนี่ยมาจากตัวละครใหม่ที่เราเปิดมา6ตัวใช่ไหมแล้วเราก็กดรัวๆเลยคราวนี้นะครับมันก็อัพตัวละครอัพตัวละครอัพตัวละครไปรัวๆเนี่ยเยอะมากนะครับ นี่เห็นไหมไอ้พวกเนี้ยเราอัพรัวผมก็กำลังคิดว่าทำไมเขาไม่เอาแบบอัพดาวทีเดียวมาวะ เนี่ยนั่งอัพกันยาวๆอย่างนี้ครับ อัดรัวๆครับอัดรัวๆอีก6ตัวตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยว่าเฮ้ยเราจะได้พวกแบบว่า ของอะไรเท่าไหร่เอ้ยเดี๋ยวผมลืมนะผมลืมว่ามันเหลือหีบแดงครับหีบแดงเนี่ยเปิดเลยเพราะมันไม่มีแต้มนะครับ เปิดเลย เอ้ยเดี๋ยวผมขอดูคูปองก่อน โอเค คูปองประมาณ 69,000 นะครับคูปอง 69,000 เพราะว่าเปิดหีบแดงเนี่ยได้คูปองทีนึงเนี่ย 3-4 พันนะครับ ผมจะไม่ดูแบบว่าพวกได้ตัวละครอะไรเกลือไม่เกลือเราเอาเปิดรัวๆเลย ประมาณนี้นะครับนี่เรามาดูคูปองครับจาก 69,000 เป็น 89,000 ครับได้มาอีก 20,000 นะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มครับสุดแล้วนะ นี่ครับความคืบหน้ากดไปครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาแนะนำด้วยนะแบบว่าบอกผมว่าเอ้ยมันมีกิจกรรมนี้มาอยู่นะครับเนาะก็พอดีแบบผมอาจจะมองข้ามนะขออภัยด้วย ขอบคุณมากๆนะครับเปิดมาปุ๊บได้ตัวแดงครับมา โอเค อัพรัวๆเลยครับอย่างนี้อันนี้ก็ขออนุญาตอัพตัวนี่ก่อนละกันนะครับ โหมารัวๆเลยครับตัวละคร สุดครับงานนี้ตัวละครนี่คือมาแบบ หิวจังเลย น่าจะเป็นแพนด้าแบบใน ROV นะไอตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะกะว่าเล่นอยู่เพราะว่าโจมตีเนี่ยน่าจะเอามาโจมตีบอสเอามาลงด่านเอามาลง PVP ได้เพราะว่าเราสามารถยั่วยุอีกฝ่ายได้มีแบบว่า skill แบบว่าโจมตี True Damage นะแรงตามแบบเปอร์เซ็นต์เลือดของอีกฝ่ายยิ่งอีกฝ่ายเลือดเยอะเรายิ่งตีแรงแล้วแถมแบบว่า skill เขาอะแรงแบบได้ 10% จากเลือดอีกฝ่ายแต่ว่าสูงสุดไม่เกิน 500% จาก damage เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวของแพนด้าเนี่ยเล่นเป็นสาย damage เลยก็ได้นะเป็น tank damage ไปเลย อันนี้ก็เป็นตัวละครที่เอาไว้แบบว่าตีบอสอย่างเดียวตัวเนี้ยผมว่าผมจะเล่นตัวนี้อยู่ เอามาเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งที่เอามาไว้ใช้แบบว่า buff ทีมในการผ่านด่านเอา buff ทีมในการลงหอคอย buff ทีม PVP ได้ผมว่าเพราะว่ามันได้ damage ฟรีๆเลย 10% อะแบบเพิ่ม damage สูงสุดนะขีดจำกัดสูงสุด 10% นี่คือโคตรเยอะครับ โอ้โห อันนี้ก็โหดครับตัวของราชินีน้ำแข็งการโจมตีธรรมดาตีหมู่ stack damage ทุกๆครั้งเนี่ยบวก damage 115% สูงสุด 5 stack damage ธรรมดาโจมตี 500% ครับตัวแม่ง damage โคตรแรงครับ damage แรงแต่ว่าของเล่นเขาเป็นลด damage ที่ได้รับอ่ะมันน่าจะเป็นแบบว่า น่าจะเป็นบวก damage crit บวกอะไรอย่างเงี้ยน่าจะโหดอยู่ อันนี้ก็เป็นสาย stun บอสสาย PVP แล้วตัวนี้ สาย PVP เลย เดี๋ยวเราต้องลองเล่นไปดูเรื่อยๆนะว่าตัวไหนมันใช้งานแบบประมาณไหนบ้างเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีงบประมาณเยอะมากมายนะครับ ต้องแบบว่าหัดเล่นไปเรื่อยโอเค มาแล้วไอ้พวกนี้ โอเค ดาวแดงกันหมดแล้วตัวพวกนี้ ผมว่าผมได้คอลเลกชันเยอะแน่เลยว่ะ เดี๋ยวไปอัพฮาร์ลีควินทีเดียวครับฮาร์ลีควินแบบว่าได้แบบเยอะอยู่นะได้ตัวละครประมาณ140บวกกับอันนั้นอีกใช่ไหม โอเค ผมข้ามไปหนึ่งตัว ตอนนี้อยู่ตัวละครสีส้มนะยังไม่สีม่วงเลยครับ เยอะ เยอะจัด นี่คือเร็วแล้วมันน่าจะมีแบบจริงๆนะอัพดาวครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยกดอัพดาวทีเดียวปุ๊บเดียวหมดอะไรอย่างเงี้ย อาราเล่นี่ดีเหมือนกันนะครับเอามาเล่นลง PVP เดี๋ยวผมจะเล่นอยู่นะอาราเล่ เดี๋ยวจะปั๊มให้ตัวละครเขาเป็นตัวที่แบบเก่งๆเลยแต่ว่าดาวมันน้อยมากเลยนะเดี๋ยวต้องปั้นให้มันเป็นสีแดงสีอื่นนะครับผมมีเศษของเขาเหลืออยู่นะ ถ้าเราจะเล่น PVP ก็อาราเล่เลยครับลด damage ที่ได้รับ 40% ยืนยาวๆทั้งวันน่ะ โอเค ดาวแดงหมดแล้วตอนนี้ แต่ละตัวละครสีม่วงเลยครับ ตอนนี้ใกล้หมดแล้ว อู้ ไอ้นี่คือแบบเดี๋ยว damage แรงครับ เอาเรื่องครับของแบบสุดอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องเก็บแบบว่าพวกกล่องพวกอะไรเพิ่มนะ เพราะว่ากิจกรรมครั้งหน้าอีกประมาณไม่7ก็14วันจะเป็นกิจกรรมเปิดหีบ เพราะว่าตอนนี้ผมเปิดหีบไปแล้วใช่ไหม 20,000 กว่าแต้ม แต่ว่าเราต้องเก็บเอาไว้เปิดหีบอีกประมาณ 40,000 แต้มครับ รอบหน้าเปิดหีบอีก 40,000 แต้ม บวกกับอีก 24,000 แต้มเนี่ย เป็นประมาณ 60,000 กว่าแต้มนะครับ เราก็ต้องแบบว่าเปิดรัวๆนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมว่าก็ happy และได้ของมาเยอะอยู่ เพราะว่ากล่องอ่ะผมซื้อทุกวันเลยนะไอ้กล่องผมบอกเพื่อนๆแล้วเนาะว่าการรีร้านค้าน่ะแนะนำว่าให้รีซื้อกล่องไว้เลยครับเพราะว่ากล่องยังไงก็คุ้มกิจกรรมลดราคามาก็ซื้อกิจกรรมกล่องเนี่ยคุ้มสุดในการซื้อเลยครับแบบว่ามันได้หีบได้ของได้อะไรมาเปิดเรื่อยๆเปิดเรื่อยๆเปิดเรื่อยๆมันเลยแบบคุ้มค่ากว่าอันอื่นนะครับเปิดอะไรก็คุ้มหมดอ่ะกล่อง ไอตัวหีบนี่คือเปิดได้ item เปิดได้คูปองเปิดได้ตัวละครอย่างเงี้ยคุ้มสุดครับแล้วก็ฮาร์ลีควินจาก140บวกกับเปิดได้อีกก็ประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวอัพต่อครับเนี่ยจาก700เศษเนี่ยนะครับ น่าจะได้อีกได้อีก3ดาวพอดีครับปลุก3ดาวครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยผมไปเปิดอันนี้ต่อ Awake ได้ครับ ไปซื้อ ในร้านค้าตลาดมืดนะอันนี้อีก1ชิ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะซื้อของเล่นฮาร์ลีควินอีก1ชิ้นครับ แล้วก็จะทำ5ดาวไปเลยนะครับทำอุปกรณ์ของฮาร์ลีควินอันนี้เนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนประมาณ100กว่าล้านครับเนี่ยบวก status จาก status ปกติของเขานะจากประมาณ4,500 กลายเป็น 8,000 ครับ damage ค่าพลังมาเลยขึ้นมาเยอะมากนะครับในการ awake แล้วก็อุปกรณ์ของเล่นครับ อัพสุดที่5ดาวแล้ว ตันแล้วนะครับลด damage 30% อัตรา crit damage 50% อัตรา critical 15% พลังโจมตีอีก 25% ครับฮาร์ลีควินคือตอนนี้สุดแล้วครับตอนนี้คือแบบโอ้โหเหลือแต่อุปกรณ์เนี่ยให้มันเป็นบวกพลังโจมตีสัก 7% อย่างเงี้ยบอกเลยว่าฮาร์ลีควินคือตึงแน่นอนนะครับอันนี้อีกประมาณโอ้โหอีก10ประมาณอีก400กว่าเศษเดี๋ยวผมต้องเก็บอีกประมาณ 900 กว่าเศษ980 เศษครับประมาณไอ้960 เศษประมาณนี้960 เศษผมจะทำตัวละครเป็น 5 ดาวใช่ไหม5 ดาวแล้วเนี่ยนะครับ5ดาวแดงมีกรอบนะแล้วก็อัพมาเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับก็คือ Awake 5 ดาวแดงมีกรอบ skill อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครระดับแบบว่าดาวเพชรแล้วผมซื้อเก็บของไว้เลยนะครับอันนี้อัพไป นี่ได้มาอีก 4,000 ครับอัพ นี่ครับอัพไปอัพไปอัพไปครับ ได้อีกนะครับอีก 50,000พวกนี้นี่คืออัพรัวๆเลยครับเป็นไง แป๊บเดียวครับปึ๊บเข้ามาได้อีก200กว่าใบครับใบกาชา เนี่ยตัวละครใหม่เนี่ยมาปุ๊บเนี่ยเอามาอัพคอลเลกชันดีมากครับโอ้โหได้อีก 4,000 กว่าคูปองได้ไอตัวกระดูกอีก 60,000เนี่ยอัพต่อได้เนี่ย 4,900 คูปอง เนี่ยตัวละครใหม่มันได้ทีละ3ดาวเลยครับแล้วก็ยิ่งอัพเยอะเนี่ยยิ่งไปเยอะเลยเนี่ยตึ๊บเนี่ยได้อีก240ใบครับกระดูกอีก 60,000 ครับโอ้โหแล้วก็ตัวธรรมดาแล้วเนี่ยพอตัวใหม่มานี่คือคอลเลกชันมารัวๆครับ เนี่ยทั้งเปิดหีบทั้งเปิดกาชาพร้อมกันนี่คือตัวละครบานครับผมก็เลยคิดว่ากิจกรรมปัจจุบันที่น่าจะยังดีที่สุดในตอนนี้คือกิจกรรมเปิดหีบ 8,000 แต้มแล้วก็เปิดกาชา 400 แต้มถามว่าอันไหนดีกว่ากันผมมองว่าเปิดหีบดีกว่าเปิดกาชากาชาเนี่ยมันได้แค่ตัวละครนะครับแต่ว่าเปิดหีบเนี่ยมันได้ไอเทมมาอัพตัวละครแถมไอโอ้โหกระดูกอีก7ครับอันนี้อีกโอ้โหแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ผมคิดว่าแบบว่า หีบมันดีกว่าคือมันเปิดหีบใช่ไหมมันได้แต้มหีบเอาไปหาหีบคืนอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเราซื้อกาชาเนี่ยกาชาเราเปิดเยอะเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้อะไรอยู่ดีครับแต่ว่าถ้าเปิดหีบเนี่ยเปิดหีบเกลือไม่เกลือเนี่ยได้ไอเทมได้ตัวละครใช่ไหมแถมเรายังวนเวียนได้แต้มหีบเอามากลับคืนมาเป็นหีบอะเข้าใจไหมได้หีบเอาคืนมาได้คืนมาคืนมาเนี่ยนะครับปุ๊บอีก200ใบครับหลักๆคือเราเปิดไปประมาณ 2,000 ใบใช่ไหมเราได้ใบกาชาเพิ่มมาอีกประมาณ700ใบ โคตรคุ้มครับแล้วก็หีบครับอย่างที่บอกเปิดกาชาเปิดหีบเปิดอะไรไปเนี่ยแต่สิ่งที่ได้คืนมาคือตัวนี้ครับได้แต้มมาเปิดหีบมาผมเปิดไป200หีบใช่ไหมเปิดหีบส้ม200หีบประมาณ10,000แต้มได้ตัวหีบ ส้มกลับคืนมาประมาณ90กว่าหีบเนี่ยมันเป็นการเปิดรีไซเคิลใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมอีก7วันข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นกิจกรรมเปิดหีบเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเป็นไปได้ซื้อหีบพวกนี้ตลอดครับผมว่าคุ้มสุดแล้วหีบพวกนี้เนี่ยจากตอนแรกมีประมาณ 69,000 ใช่ไหมนะครับคูปองกลายเป็น 130,000 แล้วแป๊บเดียวครับโคตรสุดครับเป็นไงกิจกรรมแล้วก็เหลืออันนี้อีกเท่าไหร่อีกประมาณอันนี้อีกประมาณ200ไอ้ผมลืมเปิดอันนี้ครับ50ปึ้งเข้ามา โอ้โห ได้อีก100กว่าเศษครับ อันนี้ได้400อันนี้ได้ ถือว่าดีครับ ถือว่าดีอยู่นะ แต่ว่าผมอยากได้ตัวของอันนี้มากกว่า แล้วก็ตัวนี้ แต่ก็โอเค ไม่ได้เป็นไรครับ เราอย่าไปโลภเยอะ เปิดอีก700กล่องครับ เมื่อกี้เราเปิดไปเท่าไหร่พันกว่ากล่อง 2,000 กล่องใช่ไหมฮาร์ลีควินได้40ครับ เฮ้ย เยอะอยู่ครั้งนี้ โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเก็บไว้เลือกฮาร์ลีควินต่อครับ แล้วก็ได้ตัวเพิ่มใหม่ เป็น5ดาวแล้ว ได้ตัวไหนอีกชูเทนนะครับ5ดาว อันนี้อัพเพิ่มครับ เป็นดาวส้ม โอเคเนี่ยได้เยอะครับเนี่ยอัพพวกตัวละครใหม่ๆเนี่ยแป๊บเดียวเราอัพขึ้นมาอัพขึ้นมาเนี่ยเอามาเอาคอลเลกชันนะครับตอนนี้ เนี่ยเหลืออัพอีกครับ คอลเลกชันมาเพิ่มครับ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ อย่างรวยครับเนี่ยรอบต่อไปเราได้อะไรได้กระดูกเพิ่มครับโอ้โหอัพดาวครับเอาอีกนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสามารถเลื่อนขั้นฮาร์ลี่ได้นะถ้าเลื่อนขั้นฮาร์ลี่นะครับพลังโจมตีจาก 3,400 ล้านกลายเป็น 3,800 ล้านเฮ้ยก็เยอะอยู่นะแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าขึ้นตัวละครทุกตัวให้เลเวลประมาณ 4,000 จะดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราขึ้น 4,000 ครบทุกตัวเนี่ยแล้วเราไปทำหัวหน้าเนี่ยนะครับมันจะสามารถอัพขั้นต่อได้ทำหัวหน้าเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปทำตัวละครของตัวหลักของเราไอตัวที่เราอยากเล่นเพราะว่าหัวหน้าเนี่ยมันจะบวก status เยอะกว่าเห็นไหมสังเกตการอัพหัวหน้าเนี่ยมันต้องทำให้ทุกตัวเนี่ยเป็นเลเวล 4,000 ทั้งหมดแล้วการอัพหัวหน้านะครับการอัพหัวหน้าเนี่ยมันจะทำให้แบบว่า status ตัวละครเราเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะมันดีกว่าการอัพฮาร์ลีควินตัวเดียวนะครับนี่อัพฮาร์ลีควินตัวเดียวเนี่ยบวก status ก็มาเยอะอยู่นะแต่ไม่เท่าหัวหน้าครับแนะนำว่าอัพทุกตัวละครเนี่ยให้เป็น 4,000 ก่อนนะครับแล้วค่อยไปอัพหัวหน้าแล้วค่อยมาอัพฮาร์ลีควินหรือว่าตัวแบกของเราต่อก็หลักๆจากประมาณนี้ตอนนี้คือ3ดาวแดงมีกรอบครับทีเดียวเลยนะแล้วก็ได้ status ตัวนี้มาคือโคตรดีครับ ตัวละครเราตายครับชุบชีวิตขึ้นมาตายชุบชีวิตขึ้นมาเราจะได้พลังโจมตีจากตัวที่ตายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ตามคือแบบ โคตรสุดครับโคตรสุดตรงนี้แหละนะครับเนี่ยตรงนี้ผมชอบมากเลย ทีมเราตายทีมอีกฝ่ายตายเราก็จะได้พลังโจมตี 6% นี่แหละคือขีดจำกัดสูงสุดของฮาร์ลีควินและ5ดาวแดงมีกรอบเนี่ยนะครับ5ดาวแดงมีกรอบเนี่ยมันจะได้ status เป็นแค่เริ่มต้นเกมได้ตัวของอัตรา critical 30% นาน5 turn น่ะผมก็เลยเฉยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย3ดาวแดงมีกรอบคือสุดสำหรับฮาร์ลีควินเลยครับคือสุดแล้วตอนนี้นะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวก็ผ่านด่านกันยาวๆครับตอนนี้ฮาร์ลีควินคือโหดมากๆก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ